MatichonPodcast.
MatichonPodcast คนตกสีที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ถ้ากระบวนการยุติธรรมไม่บกพร่อง เราก็อาจจะเห็นใจผู้ตายได้มากกว่านี้ โดย กล้า สมุทวณิช คุณเอก ธนกรวงศ์ปัญญา บรรณาธิการข่าวไทย สำนักข่าวเดอะสแตนดาร์ด ได้กล่าวถึงความเชื่อมโยงของกฎแห่งกรรม และกฎแห่งความยุติธรรม ไว้ใน status ส่วนตัวบน Facebook วันเสาร์ที่ 8 มีนาคม 2568 ไว้อย่างน่าสนใจว่า ถ้าเรายิ่งเชื่อในกฎแห่งกรรม แต่กลับรู้สึกว่ากฎแห่งความยุติธรรมในสังคมไม่สมเหตุสมผล นั่นอาจหมายความว่าระบบความยุติธรรมมีข้อบกพร่องบางอย่าง จนทำให้คนหันไปพึ่งกฎแห่งกรรมแทน ความเห็นของเขาสรุปได้ว่า เพราะกฎแห่งกรรมให้ความรู้สึกว่าใครทำอะไร ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ที่เป็นตรรกะที่เรียบง่าย ตรงไปตรงมา สอดคล้องกับธรรมชาติของมนุษย์ที่อยากเห็นคนดีได้รับสิ่งดี และคนที่ทำผิดได้รับผลตอบแทนที่สมเหตุสมผล แตกต่างจากกฎแห่งความยุติธรรม หรือการบังคับใช้กฎหมาย ที่หลายครั้งผู้ที่ละเมิดกฎหมายไม่ได้รับโทษทางกฎหมายตามสมควร ด้วยเหตุและปัจจัยต่างๆ จนกระทั่งผู้คนหมดศรัทธาในกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม พวกเขาจะหันไปเชื่อในสิ่งที่ให้ความรู้สึกยุติธรรมกว่า คือกฎแห่งกรรม ที่แม้อาจพิสูจน์ไม่ได้ แต่ตอบสนองต่อความรู้สึกของมนุษย์ ที่ต้องการเห็นความเป็นธรรมแบบตรงไปตรงมาได้มากกว่า เขาจึงสรุปในตอนท้ายว่า ถ้าสังคมอยากลดการพึ่งพากฎแห่งกรรม เราต้องทำให้ความยุติธรรมในโลกความจริง มีประสิทธิภาพมากพอที่จะทำให้ผู้คนเชื่อว่า ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องรอผลกรรม ใครแม่นยำจำได้เรื่องวันที่คงนึกออกว่าในวันที่คุณธนกรเขียนโพสต์นั้น มีข่าวใหญ่ฮือฮาเป็นที่สนใจของสังคมตั้งแต่ช่วงเช้า เนื่องจากการเปิดเผยโดยกรมราชทัณฑ์ว่า อดีตผู้กำกับโจ้ ผู้ต้องขังคดีดังในอดีต เสียชีวิตที่เรือนจำกลางคลองเปรม โดยข่าวที่ทางกรมราชทัณฑ์แถลงออกมานั้น แจ้งว่าเขาเสียชีวิตโดยการจบชีวิตตัวเองในห้องขังเดี่ยว ซึ่งเหตุผลที่ต้องถูกแยกขังนั้น เป็นเพราะอดีตผู้กำกับโจ้มีอาการป่วยทางจิตเวชและขอแยกขังโดยสมัครใจ อดีตผู้กำกับโจ้หรือพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล เป็นที่รู้จักของสังคมจากข่าวดังเมื่อเกือบ 3 ปีที่แล้ว เมื่อมีการเผยแพร่ภาพกล้องวงจรปิดที่มีชายกลุ่มหนึ่ง แต่งกายคล้ายตำรวจนำถุงขยะสีดำคลุมศีรษะของผู้ชายที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ และถูกใส่กุญแจมือไว้ ชายที่ถูกคลุมหัวดิ้นรนจนหมดสติ และต่อมาเสียชีวิต จากนั้นข้อเท็จจริงก็ปรากฏเพิ่มขึ้นมาว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่สภ.เมืองนครสวรรค์ ซึ่งเป็นการจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยในคดียาเสพติด มาสอบสวนขยายผล โดยอดีตผู้กำกับโจ้ จากนั้นก็นำไปสู่การขุดคุ้ยประวัติของอดีตผู้กำกับคนดังว่า เป็นผู้ที่มีฐานะร่ำรวย ระดับที่มีรถซุปเปอร์คาร์ในครอบครองหลายคัน เรื่องนี้ในที่สุดก็ถูกตั้งข้อหาร่ำรวยผิดปกติ และมีการอายัดทรัพย์สินหลายรายการ สำหรับคดีอาญานั้น ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ได้พิพากษาว่าเขามีความผิดทั้งต่อหน้าที่ราชการ และฐานฆ่าคนโดยทารุณโหดร้าย ลงโทษประหารชีวิต แต่มีเหตุบรรเทาโทษลงมาเป็นจำคุกตลอดชีวิต เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2565 หลังจากคำพิพากษาของศาลชั้นต้น เขาก็ถูกขังไว้ในระหว่างอุทธรณ์คดี จนกระทั่งมีข่าวเสียชีวิตลงเมื่อค่ำวันศุกร์ต่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามจากการเปิดเผยของครอบครัวของผู้ตาย ความตายของอดีตสารวัตรกลับกลายเป็นเรื่องที่มีเงื่อนงำ เนื่องจากก่อนหน้านี้ ตัวเขาได้ร้องเรียนว่าถูกกลั่นแกล้งและทำร้ายจากนักโทษและผู้คุมรายหนึ่ง รวมถึงเรื่องของการแยกขังเดี่ยวก็ไม่ได้เป็นเพราะความสมัครใจ และเขาเองก็ไม่ใช่ผู้ป่วยจิตเวชตามที่ทางเรือนจำกล่าวอ้างด้วย ข้อเท็จจริงในทางคดีหลังจากนี้ก็คงจะเป็นข่าวกันต่อไป ในทางกฎหมายกระบวนการต่อจากนี้ต้องมีการไต่สวนโดยศาลตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 150 วรรค 5 เพื่อให้ศาลพิพากษาหรือมีคำสั่งว่าการตายของผู้ที่ถูกควบคุมตัวอยู่นี้เกิดจากอะไรหรือใคร สิ่งที่น่าสนใจคือความเห็นของประชาชนที่มีความเห็นในสื่อสังคมออนไลน์ เกี่ยวกับข่าวนี้แยกไปเป็น2ทางโดยชัดเจน โดยทางหนึ่งนั้นมองว่าต่อให้ผู้ตายจะเคยกระทำความผิดที่ฆ่าคนโดยทารุณโหดร้าย แต่เมื่อเขาถูกดำเนินคดีภายใต้กระบวนการยุติธรรม สิ่งที่เขาควรจะได้รับคือโทษตามกฎหมาย ซึ่งถ้าเขาจะต้องตายตกไปตามผู้ที่ถูกเขากระทำจนถึงแก่ชีวิต ก็ควรเป็นไปตามคำพิพากษาของศาลและการดำเนินการตามกฎหมาย ไม่ใช่การใช้วิธีการศาลเตี้ย หรืออำนาจมืดที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน่วยงานของรัฐ ที่มีหน้าที่ลงโทษตามกฎหมาย มาพรากเอาชีวิตไป ในขณะที่ผู้คนอีกส่วนหนึ่งที่มีสัดส่วนใกล้เคียงกัน มองอีกมุมว่า ความตายของเขาก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรมที่ยุติธรรมแล้ว เพราะในเมื่อเขาใช้อำนาจในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยมิชอบ ด้วยความทารุณโหดร้าย เอาแก่ผู้ที่ถูกเขาควบคุมตัวมาตามกฎหมาย จนเสียชีวิตไปอย่างทารุณ ดังนั้นสิ่งที่พรากชีวิตเขาไปนั้น ก็เป็นสิ่งเดียวกันโดยแท้ นั่นคือผู้ใช้อำนาจรัฐที่มีอำนาจควบคุมตัวเขาที่อาจจะเป็นผู้ทำให้เขาต้องจบชีวิต เช่นที่เขากระทำต่อผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายนั้น สำหรับผู้คนฝั่งนี้จึงไม่มีความเห็นอกเห็นใจ หรือคิดว่าการตายของเขาสมควรได้รับการดำเนินการเพื่อความเป็นธรรมอย่างไรอื่นอีก เหตุผลของผู้คนที่แตกออกไปเป็นสองทางเช่นนี้เอง เป็นที่มาของโพสต์คุณเอกธนกรที่ยกขึ้นมาเปิดคอลัมน์นั่นเอง สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะมีความเห็นไม่ตรงกันในธง แต่สำหรับท่อนข้อเท็จจริงแล้ว ทั้งสองฝ่ายกลับเหมือนจะเห็นตรงกันว่าการตายของอดีตสารวัตรโจ้ก็คงจะมีเงื่อนงำจริงๆนั่นแหละ และผู้ที่น่าจะมีส่วนหรือต้องรับผิดชอบคือ เรือนจำกลางคลองเปรม ที่เป็นหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงยุติธรรม ซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจเหนือเนื้อตัวร่างกายของเขา ตั้งแต่วันแรกถูกขัง จนถึงวันที่เสียชีวิต เรื่องราวความดำมืดของเรือนจำนั้น ก็ยังเป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีใครอยากเข้าไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง ถ้าจะมีออกมาสู่สังคม ก็จะเป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์ของผู้ที่เคยเป็นผู้ต้องหา หรือเข้าไปรับโทษในเรือนจำ หรือแม้แต่อดีตผู้คุมที่พ้นจากหน้าที่ราชการแล้วเอามาบอกเล่า ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเอาเท่าที่เปิดเผยกันออกมา ชีวิตความเป็นอยู่ของนักโทษ หรือผู้ต้องขังนั้นแย่เสียยิ่งกว่า ที่เขาควรจะได้รับตามกฎหมายหลายเท่า ทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่อย่างแออัด ระดับที่ต้องนอนสับหว่าง การทำธุระส่วนบุคคลที่ขาดไร้ความเป็นส่วนตัว และสุขอนามัยอย่างสะพรึง รวมถึงปัญหาเรื่องของการล่วงละเมิด และตั้งตัวเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ขาใหญ่ของนักโทษ หรือผู้ต้องขังบางราย เรียกว่าเรื่องราวจากรั้วเรือนจำอาจจะเป็นเรื่องเล่าที่ยับยั้งชั่งใจผู้คนที่พอมีสติสัมปชัญญะ ไม่ให้กระทำความผิดทางอาญาโดยไม่จำเป็น ได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียว โดยสาเหตุก็เป็นเพราะเรือนจำไทยมีปัญหาเรื้อรังเกี่ยวกับนักโทษล้นคุก นักโทษและผู้ต้องขังในเรือนจำต่างๆนั้น หนาแน่นเกินกว่าความสามารถที่เรือนจำจะดูแล และให้สิทธิ์หรือเสรีภาพตามสมควรได้ รวมถึงจำนวนคนที่มากทำให้การจัดการอย่างอารยะ หรือเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นั้น ก็ลดลงไปตามความขาดแคลน ความยุ่งยาก และความอดทนของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ต้องดูแล ดังนั้นวิธีการแบบเทาๆ ที่เป็นไปเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยภายในนั้น จึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แบบหลับตาข้างหนึ่ง สำหรับผู้ที่เคยมีประสบการณ์ทำงานด้านสิทธิมนุษยชน คงพอทราบได้ว่าการรณรงค์หรือการเรียกร้องต่อสังคมเรื่องสิทธิของผู้ต้องขัง หรือนักโทษในเรือนจำของไทยนั้น เป็นประเด็นที่ยากระดับเดียวกับการขอให้ทบทวน เรื่องการมีอยู่ของโทษประหาร และแนวทางจัดการกับปัญหายาเสพติด นอกจากข้อจำกัดเรื่องความหนาแน่นของเรือนจำแล้ว ผู้คนก็มองว่าคนที่ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำนั้น ก็คือผู้กระทำความผิด และความผิดทางอาญาส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการกระทำที่ละเมิดต่อผู้อื่น หรือรบกวนความสงบสุขของสังคม หากถูกศาลตัดสินลงโทษก็น่าจะเชื่อได้ว่าผู้นั้นกระทำความผิดจริง และเมื่อกระทำความผิดแล้วก็สมควรรับโทษ ซึ่งหมายถึงการต้องยอมรับผลร้ายของการกระทำของตัวเองแล้ว เช่นนี้จะมาเรียกร้องเอาสิทธิเสรีภาพอะไรอีก ถ้าพิจารณาตามทฤษฎีการลงโทษทางอาญาต่อบุคคล เป็นไปด้วยวัตถุประสงค์ 4 ประการ ได้แก่ การกันบุคคลผู้ที่ทำอันตราย และอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้อื่นออกไปจากสังคมเป็นการชั่วคราว เพื่อให้รัฐได้ปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมที่เป็นการละเมิด รบกวนต่อสังคมนั้น นอกจากนี้การลงโทษอาญายังเป็นไปเพื่อการข่มขู่ เตือน ปราม ผู้ที่คิดจะกระทำความผิดให้เห็นว่าการกระทำความผิดดังกล่าวนั้นมีราคาอย่างไร เพื่อจะได้ไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่าง และสุดท้ายคือเพื่อการแก้แค้นทดแทนเหยื่ออาชญากรรมหรือผู้เสียหาย ในสังคมเอเชียรวมถึงประเทศไทย แม้แต่ประเทศที่ถือว่าเป็นอารยประเทศอย่างประเทศญี่ปุ่นก็ตาม วัตถุประสงค์การลงโทษทางอาญาเพื่อการแก้แค้นทดแทนนี้ เป็นสิ่งที่สังคมคาดหวังเป็นอันดับต้นๆ จากกระบวนการยุติธรรมของรัฐ โดยเฉพาะกับความผิดเกี่ยวกับร่างกาย เพศ และชีวิต นั่นเป็นเพราะสังคมรู้สึกว่าผู้ที่กระทำความผิดดังกล่าวนั้น เป็นผู้ที่มีจิตใจโหดร้าย หรือขาดความยับยั้งชั่งใจ ไม่ได้คิดถึงจิตใจของคนที่เป็นเหยื่อ หรือผู้เสียหาย เช่นนั้นแล้วเขาก็ไม่สมควรได้รับในสิ่งที่เขาไม่ให้แก่คนอื่น และการที่เขาถูกลงโทษอย่างสะสมนั้น ก็เป็นการใช้ราคาต่อความชั่วร้ายนั้น และบรรเทาความรู้สึกของสังคมว่าถูกละเมิดความเป็นอยู่อย่างสงบสุข หรือไม่ก็อาจจะมาจากแนวคิดเรื่องกฎแห่งกรรม ที่เชื่อว่าบุคคลทำสิ่งใดแล้ว ก็สมควรที่จะได้รับผลตอบแทนนั้นจากการกระทำอย่างสะสมเท่าเทียม และก็น่าจะดีถ้ากฎหมายและอำนาจรัฐนั้นจะช่วยเร่งผลของกฎแห่งกรรมให้เห็นผลทันตา ไม่ต้องไปรอชาติใหม่โลกหน้า หากเราลองเอาวัตถุประสงค์ของการลงโทษทางอาญาทั้ง 4 ประการ มาชี้วัดกระบวนการยุติธรรมทางอาญา การบังคับใช้กฎหมาย และการลงโทษโดยกลไกราชทัณฑ์แล้ว ก็จะพบว่ากลไกแห่งกฎหมายของไทยนั้น แทบจะไม่ตอบโจทย์ในการลงโทษทางอาญาใดๆเลย การกันบุคคลผู้เป็นอันตรายให้พ้นไปจากสังคมชั่วคราวนั้น ก็ปรากฏว่าผู้กระทำความผิดอุกฉกรรจ์ของไทยนั้น ได้รับโทษที่ต่ำเกินไป ด้วยเพราะโทษที่ตั้งตามคำพิพากษาก็ไม่ได้สูงมาก ซึ่งยังไปเจอกับกลไกของกฎหมาย และกฎเกณฑ์ต่างๆในการบังคับใช้กฎหมายจริง ทำให้ผู้กระทำความผิดต่อชีวิต อาจจะถูกจำคุกจริงไม่เกิน 10 ปี ผู้กระทำความผิดล่วงละเมิดทางเพศ แม้จะกระทำต่อเด็กที่จริงๆแล้วควรได้รับโทษร้ายแรง ก็ปรากฏว่าสามารถพ้นโทษได้ภายใน 2-4 ปี ระยะเวลาเพียงเท่านี้ไม่ต้องสงสัยรัฐจะสามารถปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมที่เป็นการละเมิดรบกวนต่อสังคมได้หรือไม่ ตัวชี้วัดไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลอื่นเพราะเมื่อไรก็ตามที่มีการปล่อยตัวนักโทษครั้งใหญ่อีกไม่นานก็จะมีข่าวประเภทพ้นโทษออกมาได้2วันก็ไปกระทำผิดซ้ำแล้ว ดีไม่ดีทำผิดเรื่องเดิมที่เพิ่งถูกลงโทษไปด้วยยิ่งกว่านั้นโทษทางอาญาของไทยตามกฎหมายก็ไม่เคยทำให้ใครกลัวเกรงทั้งจากการบังคับใช้กฎหมายจากกระบวนการยุติธรรมและจากโทษที่ศาลกำหนดจริง จึงแน่นอนว่าด้วยเหตุดังกล่าวกระบวนการบังคับโทษตามกฎหมายของไทยก็ไม่ได้ช่วยให้เหยื่อผู้เสียหายและผู้คนในสังคมได้รู้สึกว่าผู้กระทำความผิดได้ชดใช้ในการกระทำอันโหดร้ายอุกอาจของเขาอย่างสาสมแล้วแต่อย่างใดเหตุผลนี้เองที่ทำให้ความเห็นเรื่องการตายของอดีตสารวัตรโจ้นี้จึงมีคนเกินครึ่งที่ละวางความเห็นอกเห็นใจหรือเห็นว่าเขาควรจะได้รับความเป็นธรรมหากการตายของเขาเกิดจากการละเมิดกฎหมายเพราะมันปลอบใจตัวเองในอีกทางหนึ่งว่าอย่างน้อยกฎแห่งกรรมก็ยังมีจริง
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ